เอ้ยบ่แม่นสร้างภาพเด้เขาก็กินจังซี่เด้เนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้คือสร้างภาพนะครับ
หืมเอาอันนั้นยืนยันยืนยันด้วยยืนยันที่บ่ครับ
ลูกศิษย์นี่ บัดบัดทำนาทำนาบอกว่าเอามาให้มูพิเศษพิเศษนะนะ
เออพี่เถียงจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาลงลงคลิปแล้วเรียบร้อยนะเอาตักขึ้น นิสัย พอค่ะ
ว่าท่านจักจำบ่ได้คือกันว่าท่านครับผม
โอ้เอาพิเศษเด้เพื่อน
อืม ฮะ
พิเศษเด้
มันเอาถุงน้ำมันนี่ถุงพลาสติกพี่สิ
บ่เอา เอา เอาเบิงเบิงล้างมือไป
คุณเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วกินรถหลอดเนื้อเห็นว่าก็เลย
มันกินได้บ่ล่ะ
แต่ไอ้ทีมเขาเล่รถขายก็คือยังกินน้ำเขาอยู่สันไปเห็นน้ำเขาอยู่เขาไปจับมาเงี้ยวแถวใด
อันอัน
อันนี้จุ่มน้ำห้อนอยู่ดอกเนี่ย
ใส่ร้านนี่ผมมีลูกชิ้นขายตินี่
ฮะเอาว่าเราเปิดหน้าทางนะไปมาให้ใส่อีดีตัวเนี่ย้
ใส่ลูกชิ้น โอ ย
อืมให้ใส่นะเด้อ
เอาเอาฮะ
เอาลูกชิ้น พุ่นแม่ไอ้พุ่นแม่ลูกชิ้นเนื้อไหม
บอสิกินหมูบ่กินเนื้อ
กินหมูเออเอา
เออ
ในตู้เย็นบอกมันตู้เย็นไหนนะไป ในตู้เย็นนะลูก
ให้ไปเอาได้ฮะใส่ตู้เย็นอีกอู
แมน้
พอข่างได้วะ
เอานะไปในตู้เย็นเด้อ มันมันบ่พอได้พิเศษท่านนี่ เอามาอีก
สำนันละ
ทำงานจังไหนบ่พอได้นี่
แล้วเดี๋ยวลวกเสร็จแล้วคือบ่ลวกผักบุ้งใส่น้ำเอาถามดูเอา
ว่าไฟมันบ่ฮ้อนมันมันต้องลวกทีละอย่างมันบ่คือเตาแก๊สไหม้
โอ
มันลวกท่านไอ้
เบิ่งดูครับหมอเบิ่งดูครับบ่หมอหมอ
นี่นะครับหมอ
หมอหมอหมอ ใส่โอ้จะเป็นประหยัดนะเพื่อนเตาแก๊สก็ได้ คือแบบว่านี่ค่อยๆค่อยๆฮ้อนเด้ มันก็สิใจเย็นโพดเขาก็สิหนีเบิดแล้วเนาะ
เอ้า
<laughs>
เอ้า มาลวกซอยกันทั้งผล
เขาเจ้าก็สิหนีเบิดแล้วเนาะสิมาใจเย็นปานนี้แม่พ่อค้าแม่เบิ่งดู พอลูกค้ามากมาเกาะได้จูโดนโดนฟื้นแม่ ก็ใจเย็นโพดเขาก็หนีเบิดแล้วเนาะ
หนีบไก่อยู่เนาะเห็นว่าก็เลยฮะ
โอ้ ขายปิ้งไก่พร้อม เศร้าขับหรอบ่รถ
แม่น หืม
เศร้าขับรถหรอบ่
ช่วงนี้งดไปก้อนช่วงเนี่ย
โอ
ตามฤดูกาล
้ <laughs>
ไปก็บอกไม่มาเทศ
เราคือบ่ว่างไว้ไว้ในตู้แล้วในตู้เอามาใส่ให้หยังเครื่องปรุง
อันไหน
นั่นน่ะ
เอาน้องกี่เขาไปใส่ปะ
นู้เออใส่น้ำขีบได้ไหมวัดเอามือจับใส่จับใส่ ถ้าว่าได้ถ่ายคลิปไว้เนี่ยเอามือจับใส่เห็นบ่
โอ้ยตัวเนี้ยบนปลาคาดซีดเลย
<laughs>
ขอเงินแนวมาสั่น
เออ จะมาของ่ายแต่มันขอน้ำแดงสั่น มันสิตักใส่กติว่าพิษสูตรปฏิว่าบ่แซ่บเด้
ไหล หน่อยยังสี่ละ
เอาเลย
ฮะ
แค่ลูกชิ้นเฮ็ด
พญายพ่นพญายพ่นมีโต๊ะเหลือบ่พญายพ่น หืม
นะ
โตแกมีโต๊ะเหลือบ่อยู่พุ่น
จักเพิ่นแล้ว
อืม เอาโต๊ะถแกมาเนี่ยป้าห่อนห่อนลูกศิษย์
ฮะ
เป่าเรือไหมเนี่ย เรือได้ถัง
เอาอีกแล้วโอ้ยบักพ่อข่าเอ้ยอันนี้เลือดแท้หรือเอาเอาน้ำใส่สีเอา
ตัวแนวใส่ตัวแนว
เลือด เลือดนี่เอาน้ำใส่สีเอาหรือว่าเลือดแท้
ได้เนี่ย
เออ
กันเลือดแท้กับมันนี่แหละน้ำพ่อค้านี่แหละของแท้ได้นี่น้ำพ่อค้า
เออ เอาว่าเอาน้ำใส่สีเอาวะ อันสิขายสุยางไว้ผู้ใดขายนั่นบ่นี่ ฮะ สิขายผู้ใดขายนั่นบ่ โอ้
ข้าไหมเริ่ม
โอ้เสียงผมดังขนาดนี้บ่ได้ยินจังสิวางได้แล้วเนาะบ่ เออเห็นบ่เราจะพยักหน้า <laughs> โอ้ไปเสิร์ฟตัวพ่อค้าเฮ็ดให้มันครบเซตตัว อันนั้นเอาจุ่มไปก่อน
จุ่มบ่ได้มันสิลอย
มันสิร้อย
มันสิลอยมันสิออกเที่ยว เออเออมาไปเสิร์ฟที่ห้างเออนี่ นี่แม่ก๋วยเตี๋ยวไหม
เสิร์ฟ แมน
แหม
นั่งขายอยู่
ของไอ้ฮะได้ได้ ไอ้กำลังกดดันพ่อค้าอยู่
มึงเฮียแตกนี่บ่ออกกล้องเฮียบ่ออกไงเนี่ยโอ้ยออกกล้องเฮียออกเลย
<laughs> กดดันขนาดกดดันขนาด
บอกเลยคันมีต้องได้มาทำรายการอาหารนี่จะเพิ่งมาออกเลยพอขาบ่ได้อยู่โตอยู่
โอ้เป็นแต่ยอกเก่งเนาะ
อืม ยอกเก็บเอวเก็บเอวเก่งเท่าไหร่
<laughs>
เออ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  ที่เขากินวันนึงกินเท่ลงมันคือส้มหอมว่ะกินนั่นไหม
จักแล้ว
เนี่ย
เปิดไปโดนเด้
อืมว่าดิจะใส่ถังไปตลอดมันคือกินส้มหอม
เออ
ใส่แบบจุกๆไปเลย เขาจะได้รีวิวเลยนะเอาเฉพาะหน้ากล้องพอแล้ว
เลือดบ่ต้องได้สิจะได้สิได้เลือดแถวเหนือละ รู้สึกว่า
ผมมีเลือดมาให้เราบอก
<laughs> เดี๋ยวมามาส่งถึงทีแล้วเนี่ย <laughs> กินน้ำร้านข้าเจ้าซื้อเนี่ย
กินน้ำสิครับ
บ่ได้ยินสั่งก๋วยเตี๋ยวได้เมื่อกี้เนี่ย
สั่งแล้ว
ตาเหิง
สั่งมาแล้วผมได้เลิกงานคือว่าเราหูเลย
โอ้ยังขึ้นมาหูเลย
แม่นครับ
โอ้ลูกค้าประจำ เส้นประจำ
มันใจอยู่
<laughs> เขาได้จำได้
เฮ้ยพวกนั้นสั่งภาพได้เขาไปกินยังซีได้เนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้คือสั่งภาพนะครับ
เอาเอานั่นยืนยันยืนยันด้วยยืนยันพี่ว่า
ลูกศิษย์นี่ บาบาทำนาทำนาบอกว่าเอามาให้มูพิเศษพิเศษนะนะ
นี่แล้ว
พิเศษยังซี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาลงลงคลิปแล้วเรียบร้อยนะเอาตักขึ้น นิสัย <laughs> พ่อค้า